โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอน เอ่อเพลงกระแซะเข้ามาสิเวอร์ชันอันละน้อนะคะ ซึ่งคนขอมาเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็นี่จะเป็นการสอนครั้งแรกด้วยนะคะ ก็ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยค่ะ เพลงนี้เราจะแบ่งเป็นสามท่อนหลักๆนะคะ เป็น intro เป็น lick แล้วก็ outro นะคะ ก็มาเริ่มกันเลย ท่อน intro เนี่ยเราจะมีเป็นสอง สองท่อนนะคะ แล้วก็เป็นท่อน อ่า เปิดตัวแรกเป็น ก็เริ่มแรกเราก็สไลด์มาที่สายสามช่องเก้า แล้วก็ hammer on จาก สิบเอ็ด ไป สิบสอง กลับมาที่ สิบเอ็ด แล้วก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน สิบสอง ไป สิบสี่ hammer on เหมือนกันนะคะ กลับมาที่ สิบสอง เหมือนกัน สายสามช่อง สิบสี่ ไป สิบหก นะคะ จบที่ สิบสี่ เล่นรวมกันจะได้ ต่อไปก็จะเป็นท่อน signature แล้วนะคะ ซึ่งจะเล่นช้าๆประมาณนี้ เริ่มแรกสไลด์มาที่สายสามช่องเก้า สายสองช่องแปด สายสามช่องเจ็ด สายสามช่องเก้า สายสี่ช่องเก้า สายสามช่องเจ็ด สายสี่ช่องเจ็ด สายสี่ช่องเก้า รวมกันเป็น แล้วก็เราจะจบ ก็คือมาที่สายสี่ช่องห้า สไลด์สายสี่ช่องเจ็ดไปเก้า จบตรงสายสามช่องเจ็ด hammer on ไปสายสามช่องเก้านะคะ เล่นรวมกันทั้งหมดจะได้เป็น โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอีกท่อนนะคะ เล่นคล้ายๆอันแรกเลย แต่จะเปลี่ยนตรงท่อนหลังนะคะ จะเล่นช้าๆประมาณนี้ ซึ่งเราจะเปลี่ยนแค่จาก เปลี่ยนเป็น ซึ่งตาดาตาดาเดี๋ยวเนี่ยเรากลับไปดูตะกี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนแค่ตรงท่อนจบมันนะคะ เริ่มที่สายสี่ช่องห้าเหมือนเดิม สไลด์สายสี่ช่องเจ็ดไปเก้าเหมือนเดิม แล้วก็รอบนี้เราจะจบที่สายสี่ช่องห้านะคะ เล่นรวมกันจะได้เป็น ซึ่งถ้าเราเล่นรวมท่อนแรกทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เล่นตั้งแต่อันแรกเลย ต่อไปก็จะเป็นลิกเล็กๆในในเพลงนะคะ ซึ่งมันจะเล่นหลังจบแต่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 นะคะ ก็เล่นประมาณนี้ เริ่มตรงสไลด์มาที่สายสามช่องเก้า สายสองช่องแปด สายสองช่องสิบ แล้วก็ดันสายสองช่องสิบไปหนึ่งเสียง แล้วก็ลงมาแล้วก็ สายสองช่องแปดนะคะ จะเล่นประมาณนี้ แล้วเราก็จะจบตรงสายสามช่องสิบเอ็ด สไลด์สายสามช่องเจ็ดมาเก้า เล่นรวมกันเป็น โอเคค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นท่อนจบแล้วนะคะ ซึ่งมันจะเล่นเหมือนตอนเปิดตัวครั้งแรกเลยที่จะเล่น แต่เราเนี่ยจะเปลี่ยนตรง เป็นเอ่อ ก็เริ่มมาเนี่ยเหมือนเดิมเลยใส่สามช่องเก้า hammer on สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ตอนนี้เราก็จะจบเป็น สิบสอง ไป สิบสี่ นะคะ เป็น hammer on สิบสอง ไป สิบสี่ แล้วก็สไลด์ สิบสี่ ไป สิบหก แล้วเราจะย้ำตรง สิบหก เนี่ยประมาณ หก รอบนะคะ แบ่งเป็น สาม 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 อะไรอย่างงี้นะคะ เล่นช้าๆก็จะเป็น